สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานในกันนะครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับมาหาง่วงงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะพี่น้องวันนี้มาคำหกโมงแรงครับพี่น้องแต่ว่ากับสิไทยพี่น้องเบิ้งคือเก่าครับวันนี้พบกันอยู่ที่คอกหมอลำสงัดวัวงามนะครับอ่ะบ่เสียเวลาครับพี่น้องเพราะว่ามันจะคำแล้วอีหลีครับพี่น้อง ตัวจริงสีแดงนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มันคำแสงอาจจะบ่ถึงอ้าวพอสงัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อ่ะพบกันอีกครั้งนะครับเนาะ
ครับ
พอสงัดว่าได้มาหลายตัวหลายโคมเนาะ
สิบกว่าตัวอยู่ครับ
เอาบ่เสียเวลาเลยเนาะ
ครับ
ไปเลย
ย้านมันค่ำ ย้านมันมืดก่อน
ครับอย่ามันมืดก่อนพี่น้องพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับพี่น้อง
ครับเป็นจั่งใดก็แม่นครับ
แสงอาจจะบ่ถึง
รักพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ
ครับผมนี่
ครับ
ตัวจริงแดงเข้มทุกตัวนะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ครับ
ตัวนี้สถานะเป็นยังไงพ่อ
ประกันท้อง
ตัวนี้ท้องเตะ
ท้องสามเดือนกว่าแล้วครับ
ตัวนี้ท้องครับผู้ใดครับ
ท้องกับออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ด
น้ำเดินแล้ว น้ำคร่ำเดิน
อ่านี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกโตที่ไหนพ่อ
อ่า ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
พ่อแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้อง
ครับท้องแรก
สูงประมาณร้อย
สูงได้ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบบวกนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องร้อยห้าสิบห้าบวกลบ
ครับ
เป็นแม่ท้องแรกครับเฟรมใหญ่ๆสิบ่เสียเวลานะพี่น้องเนาะสามเดือนเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
ครับ ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
เป็นงัวเฟรมใหญ่ๆสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบ
ครับ
แข้งขาดีนมซีป่ะพ่อ
นมซีบ่มีติ่งครับ
ไม่มีติ่งเนาะ
คือพี่น้องสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโทรศัพท์เนาะ
อ่า เนาะวันนี้เพื่อกระชับเวลาเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมจังโทรถามนะครับ
ครับ ครับ
มันสิบ่ครบทุกโต
ครับ
สามเดือนท้องแรกห้าหมื่นห้าราคาต่อรองได้
ครับ ต่อรองได้ส่งฟรีร้อยยี่สิบโลคือเก่า
ส่งฟรีร้อยยี่สิบกิโล
ประกันเดือนหนึ่ง
ประกันท้องอ๊อบ
บ่บ่ประกันแต่มดลูก
บ่ประกันทั้งหมดลูกเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องเอาตัวที่สอง
แม่สาวหัวโล้นลูกซี
เป็นแม่
วายศูนย์เก้าหก ครับ
ปลาพี่น้อง สูงยาวนะพี่น้องตัวจริงนี่มันจะสีแดงเข้มนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้แสงบ่ถึงครับ อ่า เป็นแม่ แม่สาวเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาฟิล์มใหญ่ๆพี่น้อง แข้งขาใหญ่มาก
ครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบเดียวร้อย
ได้ร้อยห้าสิบอยู่
ประมาณร้อยห้าสิบบวกลบเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องสามารถวิดีโอคอลคุยได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้สีเอ้นี่พี่น้องสีเห็นไหมพอพอมันมีมุมสีมันก็จะสีแดงแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ตัวจริงจะสีแดงนะครับ สีแดงเข้ม
โล้นธรรมชาติ
เป็นโล้นธรรมชาติสูงประมาณร้อยห้าสิบ
เปิดแล้ว ครับ เปิดราคา
ตัวนี้เปิดเปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดสี่หมื่นห้า งัวหลุดจองครับ
สี่หมื่นห้าตัวใหญ่ๆเองสินะ
ครับ
อ่าตัวต่อไปราคาต่อรองได้
แม่แยกลูก
เป็นแม่แยกลูก
ครับ
นี่พี่น้องสี อ่า เป็นแม่แยกลูกตัวที่สามนะครับ เป็นแม่แยกลูกสูงประมาณร้อยห้าสิบอ่ะทางนี้ย้อนแสงอาจจะมืดครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นเก้าครับ
ฮะ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
ครับ
ปลาสูงร้อยห้าสิบห้าหมดแล้วผมว่า
เห็นว่าของถูกบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิพี่น้อง
เล็บแข้งเล็บขาดีครับ
ท่านกับท่านนะพี่น้องตัวนี้ใหญ่ๆเนี่ยสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับ ครับ
ราคาต่อรองได้พี่น้อง
สูงร้อยห้าสิบครับ
สูงร้อยห้าสิบประกันไปที่ร้อยห้าสิบเลย
ครับ ได้ลูกตัวเดียว ลูกตัวแรกเป็นลูกผู้ครับ
พี่น้องนี่ตัวนี้นะครับ สองหมื่นเก้าครับตัวบักใหญ่อ่าพี่น้องนี่
ครับ
อ่า ตัวต่อไป
เบอร์สี่เป็นแม่ท้องครับ
ตัวนี้ท้องเนาะท้องก็พูดได้ครับพ่อ
ท้องห้าเดือนเคฟหกแปดครับ
ท้องห้าเดือนกับ เค เอฟ หกแปด เนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องนี่ เค เอฟ หกแปด นะพี่น้อง
ครับ
อ่างไงแข้งขาใหญ่มากลูกตัวที่ไหนพ่อ
ครับ ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
ของ เค เอฟ หกแปด หกเดือน
เสียเขาหกเดือนหาเดือนก็
สี่กับหกเดือนเนาะเอกสารใบหลอดครบ
แม่นครับ ใบหลอดครบครับ
เปิดไปเท่าไหร่พ่อตัวนี้
สามหมื่นเก้า
ฮะ
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ้าวแม่ท้องกับเอ่อ เค หกแปด
เคหกแปดครับ
ตัวใหญ่ๆสิเลยพี่น้องนี่แข้งขาใหญ่ๆ
แม่นครับ ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลตัวต่อไปโอ้แม่คือแดงเด้
แม่แม่สาว แม่สาวพร้อมผสมลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
เป็นแม่สาวพอผสมลูก ซี วายศูนย์เก้าหก
ครับ หัว
โอ้แต่ว่าแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง
หัวกินจะหนาอย่างเดียวเด้
งัวดูกหมูเด้
หัวดูหมูนี่แม่นครับ
พี่น้องนี่ผู้ใดมองหางัวดูกหมูที่ว่า
หัวบ่ทันได้แขวอยู่นี่
อ่าพี่น้องสีมันสิมันสิเข้มนะครับพี่น้องนี่อ่าเขาเรียกแดงจนซ้ำอ่ะ
ครับ
ตัวนี้สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะพอเนาะ
ร้อยสิบร้อยสี่สิบบวกอยู่
เออร้อยสี่สิบบวกแต่ว่าหนาตึบเลยพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
เบิ้งแผ่นหลังอ่าตัวจริงสีแดงเข้มพี่น้องประกันได้ว่าสีแดงเข้ม
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ
สูงร้อยสี่สิบเป็นวัวสาวพร้อมผสม
ครับ
อ่าแข้งขาใหญ่ไม่มีตำหนินะครับอ่าตัวนี้พี่น้องนี่เบิ้งคักๆเลยสีแดงเข้มครับตัวนี้สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับราคาต่อรองได้บาทที่นี่มาเบิ้งของถือกบาทที่นี่
ของถือพันธุกรรมดี
<coughs> อันนี้ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ
อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ล้นธรรมชาติครับ
โอ้หนังหนาครับพี่น้องเป็นสาวน้อย
หัว ห้าเดือนหกเดือน
หนังหนาๆ
ครับ
อ้าวบือลึงดีครับบือ
ครับ
โอ้ลึงดีพี่น้องนี่เอาอายุเท่าไหร่ครับพ่อ
อายุห้าห้าเดือนหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนหนังหนาๆแบบนี้แหละพี่น้อง
ครับหนังหนา เงาหางไง
อ่านี่พี่น้องเบิ้งแผ่นนี่อ่านี่
ครับ อืม
หนังหนาแห้งนะครับตัวนี้สองตัวนี้
เรื่องหาง
ตัวนี้เออพี่น้องเมพี่น้องนี่มาแล้วโอ้เครื่องดำเลยเนาะ
ครับ เป็นหัวเจ้าหนัง ครับ
โอ้หางใหญ่ๆเลยส่วนตัวผู้กับแดงแดงเข้มเหมือนกัน
แดงเข้ม
อ่าอายุกับสีไลเลียกันนะพ่อเนาะ
ครับ
อายุประมาณหาหกเดือนป่ะ
ห้าหกเดือนคือกัน
ประมาณหาหกเดือน
หัวคอกเดียวกัน
ไออันนี้โอ้ยกโง่ของเดียวกันมันมาน้ำกันคมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อหรือแยก
ครับ โคนี่แยกก็แยกขายก็ขายไปสามตัวก็ได้
แยกก็แยกยกก็ยกเนาะ
แมนขายยกสามตัวไปน้ำกันนี่
โอ้มีสามตัว
แมนครับ
ตัวนี้ตัวแม่เตะ
ตัวแม่คือกันครับ
อันนี้เป็นงวดงวดสาวบ่
หัวสาวน้อย
โอ้งวดสาวหน่อยกัน
ครับ
อ่ะงวดสาวหน่อยอันนี้เป็นสาวหน่อยกันพี่น้อง
ครับเจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือน
แมนครับ
อ่าเป็นเครื่องบดบดนะครับสาวน้อยเจ็ดแปดเดือน
ครับ
แล้วก็มีนุ่มรอ
ครับ
อ่ะแล้วก็มีสาวน้อยหนังหนาๆนี่ เปิดไปเท่าไหร่พ่อสามตัวนี่
สาม สามตัวนี่ถ้ายกไปนำกัน เอาตัวละหมื่นห้านี่
สามตัวนี่ตัวละหมื่นห้า
แม่นครับ
เอาพี่น้องหนานะพี่น้องนี่
หนังหนา
นี่ตัวผู้กันรอ
ครับ
นี่หมื่นห้าพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันบาท สาวน้อยก็หนึ่งหมื่นห้าพันบาท คือถ้ายกสามตัวเนาะ
แม่นครับ ถ้ายกสามตัวจั่งได้ครับ หมื่นห้า
อ่านี่ก็หมื่นห้าครับพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่นครับ ครับ
เป็นวัวสาวน้อย คือถ้ายกสามตัว แต่ถ้าแยกก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะ
แยกราคาหนึ่ง
ก็อาจจะบวกตัวละ
บ่หลายดอก
ตัวละพันสองพัน
แม่นครับ
ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้อาจจะหลายกว่าหมู่ เพราะว่ามันเป็นตัวแม่แล้วก็หนังหนากว่าหมู่
แม่นครับ ครับ
คือสามตัวนี้ถ้าใครอยากยกนะครับสี่หมื่นห้า
ครับ
ต่อต่อได้อีกบ่
ต่อ ต่อได้ ได้อีกอยู่
ต่อได้อีกอยู่
แม่นครับ
<laughs> ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้อีกอยู่
อ่าพี่น้อง ได้สองสาวกับหนุ่มรอพี่น้องตัวละหมื่นห้านะครับ อันนี้ก็หมื่นห้าคือถ้ายกสามตัว
ครับ
ได้สองสาวเลย นี่ก็หนังหนาๆครับนี่ แม่อ่าเทาโบทครับนี่
ครับ
ตัวละหมื่นห้าอ่าตัวต่อไป
คู่นี้ สาว
คู่นี้
สาวพร้อมผสม
เป็นงัวสาวเนาะ
แม่นครับ
อ้าวงัวสาว ตัวแดงๆครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาวเนาะสูงประมาณร้อยสี่สิบได้ป่ะ
ร้อยสี่สิบ
เนาะ
ได้อยู่สี่สิบบวก
ประมาณร้อยสี่สิบครับ เป็นงัวแม่สาวพร้อมผสมนะพ่อเนาะ
แม่น แม่นครับ สำหรับคู่นี้เนาะ
อ๋อเป็นคู่สิพ่อนี่
คู่ คู่นี้มันงัวคอกเดียวกัน
โอ้มาน้ำกัน
อายุส่ำกัน แม่น
โอ
งามหนังห้ลาย
อ๋อพี่น้องตัวนี้กับหนังหนา
สองตัวนี้ตัวละสองหมื่นเก้า
อ่ะ
ตัวละสองหมื่นเก้าเนี่ย
สองหมื่นเก้าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ
แม่นครับ สองตัวนี้ตัวละสองหมื่นเก้า
อันนี้หมายถึงราคายกหรือว่าแยกก็ได้
แยกกับสองหมื่นเก้า
แยกกับสองหมื่นเก้ายกกับสองหมื่นเก้า
ยกกับสองหมื่นเก้าก็ต่อรองได้
ป้าพี่น้องหนาบักใหญ่เลยพี่น้องนี่อู้ดีกว่างวดซื้องวดตัวน้อยตัวนี้เนาะ
ครับ แม่น
งวดหางเดือนพี่น้องตีคือเป็นแม่สาวพร้อมผสมเลย
ครับ เป็นแม่สาวพร้อมที่ผสม
อ่ะคุณในท่านกับท่านนะครับ
ครับ
อ่ะจัดให้เลยครับงวดแม่สาวสองตัว
มาไว
ตัวละสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับ
ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวจริงสูงร้อยสี่สิบนะครับ ไม่ถึงหลักสามนะครับ แล้วก็ราคาต่อรองได้นะครับ ทั้งสองตัวนี้เป็นวัวคอกเดียวกันพี่น้องนี่เครื่องเครื่องกระดับนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้นะครับสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวนี้ก็สองหมื่นเก้าถ้ายกคู่ก็สีราคาพิเศษอีก
ราคาพิเศษอีก
อ่าราคาพิเศษอีกพี่น้องนี่นี่สวยๆตัวต่อไป
ครับ แม่ลูกครับ
เป็นแม่ลูก
ครับ
โอ้แม่เท่าครับแม่เท่าโบดครับ สูงเง่านะครับ ตัวนี้ ลูกลูกสาวหรือลูกผู้ครับพ่อ
ลูกสาวครับ
โอ้เป็นลูกสาว ลูกสาวก็สิอายุประมาณสักเดือนว่าตอนนี้
อายุประมาณสิเข้าสิบเดือน
สิเข้าสิบเดือนเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับ
แม่เป็นยังไงพ่อทับไป
แม่ก็ผสมไว้แล้ว
ผสมไปแล้วเนาะ
ครับ
สูงเง่าครับพี่น้อง
มีใบมีหลอด
ผสมกับผู้ใดครับตัวนี้
อ่า ผสมกับล็อกกี้
ร็อกกี้ไว้
แม่น สิเข้าสองเดือนแล้ว
สิเข้าสองเดือนแล้ว
แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นท้องว่าง
เป็นท้องว่างครับพี่น้องแต่ว่าก็บอกว่ามันมีใบมีหลอดนะครับผสมไว้สองเดือน
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
ลูกประมาณสิบเดือนอ่าลูกตัวเมีย
ครับ
หนังหนาๆแดงๆครับนี่
ลูกนี่ติดขอบติดโบส
อ่าลูกติดโบสเทือน
แม่นครับ
อ่าแม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่บ่นี่
ร้อยห้าสิบอยู่เลยมาตัวนี้
ประมาณร้อยห้าสิบนะมันยืนนั่นยืนเอียงพี่น้อง
แมน มันยืนแบบนี้
อืม
แมนครับ
อ่ามันเบียดลูก
ครับ
ซื้อสองรุ่นสามนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าโคมนี่เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง
ครับ
เฟรมใหญ่ๆพี่น้องนี่ สี่หมื่นเก้านะครับซื้อสองรุ่นสามแม่นี่คือผสมแล้วเกือบสองเดือนแล้ว
ครับ ครับ
พี่น้องไปรุ่นเพศไปรุ่นไปรุ่นว่าสิติดบ่ติดเอา
ครับ
แต่ว่า นี่ กับสี่หมื่นเก้าพี่น้องก็ตีไงถึงตัวละสองหมื่น สองหมื่นสี่เนาะ
แมน
สองหมื่นสี่พี่น้องนี่ได้แม่สาวตัวนี้ใกล้จะเป็นสาวแล้วนะครับ
ครับ เป็นสาวน้อย
อ่าเป็นเป็นงัวสาวหน่อยอายุประมาณสิบเดือนสูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับ
ครับ ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกแม่ผสมร็อกกี้ไว้สองเดือนแล้ว
ครับ
อ่ะไปรุ่นเอาพี่น้องสี่หมื่นเก้าพันบาทอ่า ตัวต่อไปอ่ะตัวต่อไปพ่อ หมอรับสงัดว่ามีของแถมไอ้พี่น้อง <laughs> เป็นเป็นควายน้อยเนาะ
ไม่น้อยครับ
เป็นควายสาวน้อยครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
อายุประมาณสิบสิบเอ็ดเดือนครับ
ประมาณสิบเอ็ดเดือนเนาะเอาแข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะ
ครับ
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่พ่อร้อยยี่สิบ
สูงประมาณร้อยยี่สิบอยู่
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบนี่เนาะ
แมนครับ แมนร้อยยี่สิบเห็นครับ
อ่าร้อยสูงคือต่ำๆไปร้อยยี่สิบนะครับ
แมนครับ
อ่ะเป็นแม่สาวหน่อยวันนี้ทายแบบคำเลยครับพี่น้อง
ครับ
เนาะคำมาได้กับทายครับ
ครับ
อันนี้พี่น้องผู้ใดอยากได้ควายน้อยครับแม่สาวน้อย
อือ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
สิบหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
แมนครับ
อ่าพี่น้องควายสาว สาวหน่อยครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ครับ
ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีอีกร้อยยี่สิบกิโล
ครับ
พี่น้องภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ อ่ะต่อรองราคาได้เอาพอสงัดฝากเบอร์พี่น้องได้ครับผม
ครับ เอ่อเบอร์มีสองเบอร์เนาะพี่น้องครับ
ครับผม
ก็คือแบบมันคำก็ต้องไปไว้
ครับผม
ไปไว้มาไว้เบอร์นี่
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าสองห้าสองสามเจ็ดหกสอง
สามเจ็ดหกสอง นี่
เบอร์ที่สองก็ศูนย์หกห้าสามห้าเจ็ดสี่เก้าสามสี่เบอร์ที่สองเป็นเบอร์ไลน์
ครับผม
เบอร์ไลน์เป็นไลน์ธรรมดาหรือ
หรือว่า
Facebook หมอลำสงัดงัวงาม
ครับหรือว่าเขามาชมในยุทธที่บ้าน
บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบัวระบือ
บัวมาศเนาะ อำเภอบัวระเบือจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามแม่นครับ
วันนี้ไปค่ำ <laughs> เอาโชคโชคกันหมานข้อคลิปนี้
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม